เอา
มัน
แม่งอุ้มมาเร็วไปหน่อยไม่งั้นแม่ง
ทับ นะมันทับผ้าปู
กับข้าแม่ง ทั้งเย็ดอีก
เอาขึ้นแล้ว เจ้าของเขาบ่นนะนี่นะ
ปกติทั้งตาเนี่ยมันต้องโผล่มานี่แล้วมันจะไม่หลุด
FC ดูนี่ว่า
ที่ตอนเอามาเราไม่ได้วัด แล้วก่อนกันตัดให้ทีมไปทำลิ้นรันดักมันไหลซะเลยขาดไป
ปลาสวายนอกน้ำแข็งนะครับ สาดไม่ให้ปลามันซิดนะครับ คนขึ้นท่อนะ ก็กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะตอนนี้ผมอยู่ กับบ่อปลาเฮียเสน่ห์นะ เพื่อนสมรักผมเขาให้ ผมมาถ่าย YouTube นะ ปกตินี่เขามาถ่ายทุกปีนะของเฮียเสน่ห์นะมาดูนี่คนงานเขา ออกปลานะ7 โมงพอดี FC ดูนะ7 โมงพอดีตรงนี้เป็นอำเภอบางคล้านะครับ ตรงนี้อำเภอบางคล้า ปลาแกประมาณ10 เดือนนะ ประมาณ10 เดือนได้นะถามเจ้าของถามลูกชายแกนะ ประมาณนี้ กำลังขึ้นรถอยู่นะกำลังตักขึ้นรถลากมาถึงฝั่งแล้วตักขึ้นรถอยู่ ตักขึ้นรถอยู่นะครับ
เราว่าปลา
กำลังตักขึ้นรถอยู่นะครับ
ใช้ได้แต่แรกแล้วว่านี้นกแม่งลง หอมด้วยลงคลองเอาแล้วมาปล่อยซ้ำไหมเหรอ
บนรถนะ
มาแล้วครับ
ปลาสวายแกตัวค่อนข้างโตนะแต่ว่าราคาไม่ค่อยดีนะพี่นะปลาสวายนี่เขมรไม่เปิดด่านราคาไม่ค่อยดีนะ ปลานิลตัว 7-8 ขีดนะพี่นะปลานิลแกตัวค่อนข้างโต 7-8 ขีดเลยนะเนี่ยปลานิล คนงานไล่ปลามานะครับรถมาทุก2 คัน นะคัน แอกนี่คันหนึ่งนะนี่คันนี้รถสายยันเขา รถหัวหน้าสายยันเขาต้องเต็มก่อน ใช่ไหมหัวหน้าสายยัน
ว่าไงครับ
หัวหน้าสายยันมันเลือกใครเลือกใคร
ผมอะไรครับ ผมยังไม่รู้ครับอยู่ในใจครับ
อยู่ในใจเนาะอ๋อ <laughs> หัวหน้าสายยันเขาอยู่ในใจ แหม ปลานิลแกตัวเป็นโลมกันเนาะ ปลายันตักปลาอะไร
ปลานวล
อ๋อ
ไม่ได้หรอก ไม่ได้
ตัวโตนะไอซีนะดู
บางตัวก็อาจจะได้โล
ในเปในอวนเนี่ย ตักไปเยอะแล้วนะครับ
กันยา
ไอ้นี่ไข่
ตัวเป็นโลมกันนะ8-9 ขีดโลนึง ปลานิลแกนะ
เอาไว้
เฮ้ยมาแล้วสภาพ
รถที่เตี้ยกับข้างในมันที่คนเหรอ
สภาพนี้น่ากินเหลือเกิน เฮ้ยสวายเขาไม่เอา สวายเขาไม่รวมกับปลานี่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยพร้อมกันเนี่ยขึ้นพร้อมกันเลย
เก่า
เอามันสั่งว่านี่มันคือนี่ว่า
มันเป็นยังไงห้าไฟเนี่ย
เอาไว้มันไอ้นี่มัน
หมู
ไม่ perfect ของตัวเอง
เราได้มึงไปค่อยไปได้เรื่อยๆได้มึง
แล้วล่วงใส่ขา
เรื่อยๆใจเย็น
<laughs> เย็นครับ
ไม่เกิน3 โมงเย็นหรอก
เดี๋ยวพูด
ไอ้จุ้อยู่นี่แล้วบอกว่าคันสุดท้ายเข้า3 โมงจุ
3 โมงเย็นขับรถมาไปด้วยไปลงมา
เขาพูดอะไรใครพูดอะไรอ่ะ
ใครพูดอะไรเยอะ
หัวหน้างานนะนี่หัวหน้างาน หัวหน้าหมู หัวหน้าหมู
หน้าก็บ่นคุยกันต่อเลย วันปลาถวายหายเงียบเลย งานน้อย
ตัวใหญ่อะ
ตัวโลมั้ง
ตัวโล
มานั่นเนี่ย ให้ทีงานสบายสบายนั่นบอกก็มาไม่บอกก็มาเขาว่า
แม่
คนดูคนนี้คุยกันนักไม่รู้ คุยเพราะน้องชายเขา ไม่กูจะปูว่าวังนี้เสือกดึงเอามานี่อีกแม่แล้วมันเสือกกับกูตรงนี้วะ
ก็อยากจะช่วยอ่ะ ใช้ปูผ้าไปเสร็จดีน่ะใส่
มาดู
ยัง
ปลาไปครึ่งคันแล้วไม่ใช่เลย
ฟ้าแม่งก็สู้ผ้าพับหมดเลย
ห้อยผืนนั้นลงมาไม่ได้แล้วใช่ไหม
ได้
น้ำแข็ง
แต่เวลาเปิดอ่ะ
ไม่มีเชือกมึงไม่ได้เจาะรูเชือก
แง่ก็มันยาวกว่านี้คืบมึงก็ต่อลงมามันจบแล้วอ่ะ
นี่เซียน เลี้ยงปลานะ
นี่มันตัดสั้นไปอ่ะ
เซียนเลี้ยงปลา เซียนสายยันเนาะก็เรียกเซียนสายยันนะ
แล้วก็ลงไปพอได้ไปพักได้ไอ้โน่นตรงนี้คือกระบะ
เอามาเลย
ขาดไปหน่อยเนี่ย
เอาพ้นกับปลาขาวมาเลย พ้นกับปลาขาวอ่ะ พ้นกับขาวไม่ได้พ้นกับดินนะ
ขาดหน่อย
ตัวแรงนะนั่นตัวแรง
เอาตาย
เอา
สวาย
เทตรงนี้เทเนี่ย
เอา
มัน
แม่งก้มมาเร็วไปหน่อยอย่างนั้นแม่ง
มันทับ นะมันทับผ้าปู
ฆ่าแม่ง ทั้งเย็ดอีก
เอาขึ้นแล้วจะขอเขาบ่นนะนี่นะ
ปกติแล้วผ้าเนี่ยมันต้องโผล่มานี่แล้วมันจะไม่หลุด
FC ดูนี่ว่า
ที่ตอนเอามาเราไม่ได้วัด แล้วก่อนกันตัดให้อีกทีไปทำลิ้นรันดักวันไหลซะเลยขาดไป นะเทตรงเนี้ยไป เยอะ ไม่ต้องเสลอทำแบบเมื่อกี้อีกนะโดนนะทีเนี้ย
เฮ้ยนี่มองไม่เห็น
เอาไว้ไม่ได้ได้แบบนี้
คนคุมท่อติดเครื่องแล้วนะโน่น กำลังขึ้นปลาอยู่ คันนี้ออกไปนะออกส่งแพเนี่ยคันข้างหน้าเนี่ยนะนี่เจ้าของแพ ปลาสวาย ปลาสวายนอกน้ำแข็งนะครับ
มันไม่ควร ครับ
แกก็ใช้ทนเกมกันนะเนาะคันนี้เนาะไอ้รุ่นนี้เนาะ
แรงดีนะกินน้ำมันมาก
อืม
มัน33ไอ้ตัวนี้มัน35เอ้ยมัน 42
อืม อืมอืม ถือว่าแรงสุดในบรรดานะตัวนั้นแล้วเนาะ
มันก็ว่าสี่ตัวของนิสสันไง
อืม น่าจะอยู่ใน6 ล้อสมัยก่อนช่วงยาวๆเนาะนอติรักเนาะ6 ล้อยาวๆเนาะ พอพวกนี้เป็นเครื่อง6 ล้องั้นอะเนาะ
130แรงมั้ง
อืม
115 100ใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันแรง
อืม ตักน้ำแข็งสาด ไม่ให้ปลามันซิดนะครับ กดคุมท่อนะ สาดไม่ให้ปลามันซิดนะครับ เตรียมน้ำมัน เจ้าของแกเตรียมน้ำมันนี่คือเฮียเสน่ห์นะแกเตรียมน้ำมันนะครับ อันนี้ออกปลานะ คนงานออกปลาไว้นะ บ่อก็ประมาณสัก5 ไร่นะทีนะประมาณ5 ไร่ได้ เกือบหมดแล้วเหลือน้อยแล้วนะครับเหลือก้นบ่อนะ อันนี้ยังออกส่งแพบางค้าอยู่นะแพหนองปลาตะเพียนนะครับ 7:30ดวงอาทิตย์นะ
ว่าหลากแรกเอาก้นบ่อไว้เยอะไหม เยอะ เยอะมันรอป่าแล้วตอนนี้น่ะ มันก็เหลือเป็น100 โล
โลนิดๆประมาณโลนึงนะครับ น้อยแล้วนะ ปลาสวาย นี่ขึ้นคันนู้นนะครับ นอกน้ำแข็งไปนะคันนี้ออกส่งแพบางค้านะ อันนี้จะมีถังออกนะพี่นะเนี่ย คันนู้นนอกน้ำแข็งนะครับ น้อยละเริ่มน้อยละ เฮียเสน่ห์วิ่งน้ำนะใกล้เกือบแห้งแล้วนะเกือบแห้งแล้วครับ